สวัสดีครับอยู่กับช่างคมพาวเวอร์ซิ่งนะครับก็วันนี้ มาอยู่กับชุด D2000 นะครับ D2000E นะครับตัวนี้ก็คือ เป็นงาน Modify ของช่างคมพาวเวอร์ซิ่งนะครับ ก็วันนี้จะมาสาธิตสอนการ ต่อใช้งานแบตเตอรี่หลังที่ได้รับ Power Amp ไปนะครับต่อใช้งานแบตเตอรี่แล้วก็ไฟ LED ครับว่า ทำยังไงนะครับต่อยังไงมีวิธีการยังไงครับง่ายๆครับผม เพราะว่าตัวนี้ทำต่อสำเร็จให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนเราจะไป ต่อใช้งานแบตเตอรี่เนาะเรามาดูเจ้าตัว power กันก่อนนะครับดู power กันก่อนว่า ตัวนี้เป็นงานโมตัวไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมเนาะโอเคนะครับ ก็ในวิดีโอจะมี งานอยู่3อย่างนะครับก็จะเป็นตัวไฟ LED หรือใครจะใช้ไฟเส้นก็ได้นะครับถ้าจะใช้ตรงๆก็คือให้ใช้24โวลต์นะครับสำหรับ LED นะครับผม สำหรับ LED ให้ใช้24โวลต์นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเม็ดไฟมะรุมนะครับก็24โวลต์นะครับเพื่อนๆเนาะแล้วก็แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ขั้นต่ำเนี่ยจะเป็น12โวลต์ขึ้นไป ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่12โวลต์นะครับส่วนช่างแนะนำก็คือให้ใช้21โวลต์ 6S 15 แอมป์หรือ 6S 6 แอมป์ขึ้นไปนะครับโอเค แล้วก็ในส่วนของตัว power นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น D2000E นะครับซึ่งงานโมเรียบร้อยแล้วนะครับด้านหน้าเพจเนี่ยจะมีสวิตช์ DC on off ขึ้นมา1ตัวแล้วก็สวิตช์ LED on off ขึ้นมา1ตัวนะครับผมเนาะ โอเคด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นงาน modify แล้วนะครับ อันนี้ modify ด้านบนก็จะมี capacitor ฝั่งเบสนี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็พัดลมติดตั้งแล้วก็ทำมาเรื่องระบบคุณภาพเสียงแบบ SMD ภายในนะครับเนาะ หน้าตาแบบนี้เนาะ พัดลมเนี่ย ถ้าใครใช้24โวลต์เนาะถ้าใครจะไปทำต่อ ก็แนะนำเสียบตรงนี้ได้เลย ตรงช่องที่มันบอก LED สามารถต่อตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่า LED เราทำสายด้านล่างแล้วนะครับนี่ ส่วนด้านหลังก็เป็นงานที่ทำวงจร นะครับ การตัดระบบ ให้ชาร์จจาก DC ด้านหน้าได้นะครับผมปกติทำไม่ได้นะครับก็ตัดระบบเรียบร้อยแล้วภายในวงจรแล้วก็เชื่อมสายต่อออกมาเป็นแบตเตอรี่นะ นี่หัวเป็น XT60 นะครับสำหรับหัวตัวผู้สำหรับต่อเข้าแบตเตอรี่ได้โดยตรงเลยนะครับใครสั่งซื้อเข้าไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็เอาไปต่อได้เลย ส่วนฝั่งนี้จะเป็น โหมดสวิตช์ on off นะครับสวิตช์ on off ของ DC power ต่อวงจรให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นของ LED เนาะ LED ก็จะต่อออกมาแบบนี้แล้วก็เป็นสาย connect แบบนี้นะครับ โอเคงานก็จะเป็นมิติประมาณนี้นะครับ ส่วนใครสนใจงานเนี่ยราคาก็อยู่ 1,800 เอ้ย 1,900 บาทรวมส่งนะครับงานรวมส่ง 1,900 บาทรวมส่งงานตัวนี้ก็ในตะกร้าจะไม่มีนะครับเพราะว่าต้องสั่ง ทำที่ LINE ID ช่างคมนะครับส่วนใครจะสั่งงานใน Shopee ก็จะเป็นงานตัวโมเดลตัวเดิมอยู่ใครก็สั่งได้นะครับก็จะมีชุดแบตให้แล้วก็ ชุด power ปกติให้นะ แต่ว่าต้องไป DIY ต่อนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับการต่อ LED ก็ ง่ายๆครับเราก็ต่อบวกลบ บวกลบของ สาย LED ที่ต่อออกมาไว้ให้นะครับแบบนี้เนาะ บวกเข้าบวกนะครับลบเข้าลบ อันนี้ผมใช้ตัว Connect มันก็จะง่ายหน่อย ไม่ต้องบัดกรีสายอะไรนะครับต้องใช้ตัว Connect ตรงนี้ ในตะกร้าใต้วิดีโอมีนะครับใครจะสั่งผ่าน Shopee อันนี้ก็แบบนี้เลยง่ายๆนะครับนี่ LED อันนี้เป็น LED 24 โวลต์นะครับเนาะ ในเรื่องของการต่อแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งปกติเจ้าตัวแบตเตอรี่ที่เราสั่งออนไลน์มาหรือสั่งทำมันจะมีหัวตรงนี้อยู่แล้ว XT60 หรือ XT90 นี่แหละเนาะ มันก็จะมีตัวเมียนะครับสำหรับติดกับแบตเตอรี่มันก็เป็นตัวเมียนะครับ แล้วก็ใช้แจ็คเสียบปกติได้เลย แค่นี้เองนะครับก็จะได้วงจรแล้ว ปึ๊บโอเคนะครับ คราวนี้การใช้งานเรามาดูกัน เนาะ โอเคนะครับ การใช้งานก็ตรงนี้ LED นี่ยังใช้ไม่ได้นะครับมันต้องมีการ เปิดปิดสวิตช์ของ DC ตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งก็เมื่อเราใช้งานไฟ DC เนี่ยเราก็ไม่ต้องเสียบสายไฟบ้านเนาะสวิตช์ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ไฟบ้านปกตินะครับ ก็การใช้งานเราก็เปิดตรงนี้ได้เลย DC ปุ๊บ สักครู่นะครับ โอเคมาแล้ว ก็ตอนนี้ power ทำงานแล้วสถานะบลูทูธพร้อมเชื่อมต่อนะครับ พัดลมทำงาน auto นะครับนี่ auto ก็คือเปิดสวิตช์แล้วมันติดตลอดเวลาเลยนะครับเพิ่มความระบายความร้อนครับผม โอเคมาดูในส่วนของ LED นะ LED ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็มีสวิตช์ควบคุมอยู่แล้วถ้าเราไม่ใช้งานเราก็ปิดไว้ถ้าเราใช้งานเราก็แค่เปิด โอเคนะครับนี่ ก็เปิดแค่นั้นเองนะครับส่วนใครจะปิดก็ โอเคแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราต่อ LED ด้านหลังตรงๆ เปิดสวิตช์ตัวนี้มันก็ติดเลยมันไม่มีตัวควบคุมนะครับซึ่งตรงนี้ก็ช่างคมทำตัวควบคุมให้เรียบร้อยนะครับอยากจะเปิดค่อยเปิดอยากปิดก็ปิดนะครับ ส่วน LED ที่เป็นเส้นมะลุมเนี่ยก็ให้ใช้24โวลต์นะครับ หรือว่าใครจะใช้ LED ที่เป็น5โวลต์เนี่ยให้ต่ออะไรนะ เจ้าตัว step down step down ลงปรับแรงดันลงให้เป็น 5 โวลต์นะครับ แล้วค่อยต่อนะครับ อันนี้ก็ เป็นการประยุกต์ใช้งานต่อไปนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เอาไป DIY ต่อนะครับ ซึ่ง ช่างคมเนี่ยจะโมให้แบบ พร้อมใช้งาน ใน step แรก ส่วน step ถัดไปเนี่ยเพื่อนๆก็ไป DIY ต่อได้เลย จะใช้ไฟ LED อะไรยังไงก็ เรียกว่า DIY ต่อได้เนาะก็จะประมาณขนาดนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม อันนี้ก็คลิปของเราก็เข้าสาระแบบเร็วมากนะครับ แบบต่อไม่เกิน 10 นาทีฟังแล้วรู้เรื่องเลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามช่างคมนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปดีๆต่อไปนะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาสอน วิธีต่อไฟ RGB แบบ 5 โวลต์ที่ว่ามันวิ่งไปวิ่งมาได้นะครับเนาะเราจะต่อออกยังไงช่าง เราจะต่อออกจาก LED ตรงนี้เราไปเข้า step down เลยยังไง เราจะปรับไฟยังไงให้มันพอดี ไม่ให้มันช็อตไม่ให้มันไหม้นะครับ ก็ เดี๋ยว ฝากกดติดตามไว้ก่อนละกัน คลิปหน้าไม่น่าจะเกินวัน 2 วันนะครับ เดี๋ยวผมเอามาลงให้ละกันนะครับ เดี๋ยวเอามาลงให้ว่าอาจจะต่อยังไงนะครับ วิธีการต่อใช้งานเนาะโอเคนะครับ อันนี้แล้วก็ปิดเปิดปกติ นี่นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างคมไว้หน่อยละกันนะครับ ส่วนงานเนี่ยใครต้องการนะครับ ใครต้องการสั่งงานก็ทักหลังไมค์กันได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะลากันไปก่อนประมาณนี้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ